บอกได้คำเดียวนะคะว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับเจ้า SCR Basket Number ไนน์ นะคะ มีคุณลูกค้าใจถึงนะคะ สั่งผลิตตัวไซส์ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนติเมตร และความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สำหรับทรง SCR Basket Number ไนน์ นำไปใส่กับรถคันโปรดของคุณลูกค้านะคะ ตัวถาดตัวนี้นะคะ เป็นไซส์สั่งทำพิเศษนะคะ ซึ่งมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนติเมตร และความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ อลูมิเนียมที่เราให้นะคะ เป็นแป๊บหนาจุๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าไม่ดี SCR ไม่ทำนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนเป็นอลูมิเนียมทั้งสิ้นเลยนะคะ และสีที่เราใช้ในการพ่นนะคะ เป็นสี powder coat ภายนอก เป็นสีดำด้านนะคะ มีความคงทนนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามตามภาพที่เห็นเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เห็นแล้วโดนใจอยากผลิตแบบนี้ตามไซส์ที่ต้องการนะคะ ทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ